รู้ไหมว่าใครคือหนึ่งในบทบาทลับที่จะเข้ามาเสริมกำลังการก่อกบฏในบอร์ดเกมที่ชื่อว่าคนคลั่งสังเวยคลื่น นั่นก็คือช่างปืนครับ หากเพื่อนๆได้บทบาทช่างปืน เมื่อเพื่อนๆหงายการ์ดบทบาท ให้ทิ้งโทเค็นปืนของตัวเองหนึ่งกระบอก ความสามารถนี้ถึงจะทำงาน และเมื่อการ์ดช่างปืนของคุณหงายหน้าอยู่ และนี่คือทีเด็ดทุกๆครั้งที่มีการก่อกบฏสำเร็จ เพื่อนๆจะได้รับโทเค็นปืนเข้าตัวทันทีหนึ่งกระบอก ช่างปืนคือบทบาทที่มีอำนาจในการเสริมกำลังตัวเองด้วยปืนที่ใช้ไป บทบาทนี้จะทำให้คุณกล้าเสี่ยงกับการโหวตก่อกบฏมากขึ้น เพราะคุณมีโอกาสได้กระสุนกลับมาใช้ซ้ำนั่นเอง อยากรู้บทบาทสุดปั่นอื่นๆ ในเกมคนคลั่งสังเวยคลื่นอีกไหม กดติดตามเกมกระดานไว้เลย แล้วเจอกัน